ตอนนี้เราอยู่กับเอรอบตัดครับ เอ๊ะ
พี่จิโร่พูดไป
มีผู้โดยสารด้วยฮะ อยู่ข้างหลัง
เกาะเกาะเคสนั่งแบบรถไฟสวนสนุก
โอ้ยโอ้โหเขามีไมค์อลังการมากเลยนะ
พี่นัดดันให้หน่อย
ขับคันนี้บ่อยไหมเอาหัวโขกด้วยฮะ
เออ ขับบ่อยไหมขับทุกเช้าเลยพี่จิโร่แทบทุกเช้าใช่
ทุกเช้าอ๋อ โอเค
ไม่มีแว่นนะเธอใส่แว่นก่อน
ดูดูภายในรถเขา อันนี้ คือกระจกแต่งหน้านะครับ ติดไว้เต็มแผง ขับไปดูความสวยงามไป ใช่ไหมฮะ
เฮ้ยจริงจังไม่คุยเลยเว้ย
เอาด้วย
เอาเลยเว้ยไม่คุยแล้ว
กลัว
วันนี้จะรอบตัดโชว์แล้ว
ไม่ชอบ
โอ้โหมีมีซันรูฟด้วย โอ้โห อันนี้ไปเจาะมาเองหรือมันมากับรถอยู่แล้วครับ
อันนี้มากับรถพี่
อ๋อเหรอ โอ้ สเปคญี่ปุ่นเหรอ
ญี่ปุ่นกระจกชาด้วย
เออ
แต่ร้อนมากเลยนะพี่จิโร่
เฮ้ย โอเค แอร์เย็นเจี๊ยบเลยเนี่ย มาเว้ย รอบตัด
ยังใจเย็นพี่ตื่นเต้นนะเนี่ย
แกก็ขับทุกเช้าจะตื่นเต้นทำไม โอ้ย โอ้ย รอบตัดจริงด้วย
ไม่ตัดอันนี้ไปทำมา
อ๋ออ๋อ
นี่มันรถซิ่ง
อ๋ออ๋อ นี่ไปไอ้ไปไอ้แบ็คไฟแบ็คไฟ
<laughs>
โอ้ยโอ้ย นุ่มไว้นุ่มไว้ไอ้นุ่มกับรถพี่อีกนะเนี่ย
จริงเหรอพี่จิโร่
ใช่พี่ตกหลุมนี่ชกยันเลยนะ
เฮ้ยเออว่ะมาแล้ว
หนูขับเก่งยัง
ตึง เฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ทำใจไว้ด้วยพี่เอครับ
อนาคตแบบมีจะเปลี่ยนเกียร์เป็นแบบเหมือนพวกแบบรถรถแข่ง circuit ไหม
<laughs> มันง่ายไปเอบอก
อ๋อง่ายไป
มันมันเริ่มจากรถคันนี้พอไปขับคันอื่นแล้วรู้สึกมัน มันสบายไปอ่ะ
เวลาขับแล้วแบบมีคนทักบ้างไหมแบบวิดวิววิดวิวสาวขับรถซิ่งอะไรเงี้ย
พี่จิโร่ว่าจะมีคนแซวหนูไหมดูหน้าหนูดิ <laughs> มีคนแซวไหมพี่แนท
มี
ใคร
มีหลายคนนะเขาอยากแซวอยู่แต่เขาก็ไม่กล้าไม่ค่อยกล้าแซวหรอกเวลาเจอตามร้านอาหารเขาบอกเขากล้าเขาอยากจะทักมากเลยแต่ไม่กล้าทัก
อ๋อเหรอ แต่เขาเป็นรถซิ่งที่มีทุกอย่างครบจริงๆนะ
หรอ
ที่วางแก้วเอยอะไรเอย
ร้อยห้าสิบบาทนะคะสั่งได้
อ๋อเหรอฮะ
<laughs>
แอบ tie-in ไว้
แอบขายของ
สั่งได้ที่ไหนฮะ
สั่งได้ที่ สามพัน จี Car Detailing
อ๋อเหรออ๋อ น้ำเย็นตลอดด้วยเพราะเพราะเพราะปิดที่ช่องแอร์เลย
น้ำเย็นแต่ว่าเราร้อน
เราจะร้อน สมัยก่อนที่เครื่องเครื่องพังบ่อยๆเกียร์พังบ่อยๆนี่เป็นเพราะว่าขับยังไงฮะได้ยินว่าขับรอบตัดตลอด
อ่าเมื่อก่อนดูเขาเรียกว่าดูอะไรนะพี่ดูรอบไม่เป็นฟังเสียงอย่างเดียว
อ่า
อ่าแล้วเสียงที่แบบว่ามันจะต้อง แบบอย่างเงี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวเลยนะแม่
อ๋อ
พี่รู้แบบว่ามันสะใจ
อ๋อ
ทำไม่เป็น
ก่อนหน้านั้นเคยขับรถธรรมดาธรรมดามาก่อนไหมฮะ
เขาขับรถไฟฟ้าไงพี่เขาก็แบบชินความ
เคย อ๋อกับรถไฟฟ้า
ดีด
อ่า
อ๋อพอมาเจอเสียงเสียงรถเครื่องติดเลยทีนี้
ใช่
แต่รถไฟฟ้ายังขับอยู่ปะ
ขับค่ะ
อ๋อยังขับอยู่ ติดใจกลิ่นเสียงไอ้กลิ่นน้ำมันแล้วก็เสียงเสียงเครื่องเนาะ ก็ เอาลำโพงไปติดหลอกในรถไฟฟ้าก็ได้นี่เป็นเสียงเครื่องอะ
อืม มันไม่เหมือนกันเหรอพี่
เหมือนพวก Mustang Mach E อะไรพวกนี้มีเสียงเครื่องหลอกอะ
จริงเหรอ
เออ
แต่เสียงนี้มันเร้านะแล้วพี่พี่ดูความสะเทือนของรถดิแบบเหมือนเราขับอยู่แล้วมันแบบมันดูเรียวอ่ะ
หรือไม่ก็ ที่เราซาดิสเหมือนกันนะเนี่ย
ใช้คำว่าซาดิสเลยเหรอพี่
ซาแอบซาดิสที่ว่าต้องมีอ่ะโซ่แซ่ใช่ไหมฮะ หัวเราะหัวเราะกบเกลื่อน
หนูจะตีพี่จิโร่นี่แหละ
มันต้องมีอ่ะโซ่แซ่กุญแจมือเอาดับดับ
อ้าว โชว์ดับเฉย
โอ้โห
อะไรวะโอ้โหขับมาขนาดนี้โชว์ดับเฉย
โอ้โห
ข้างหลังบอกเฮ้ยเฮ้ยเร็วๆเฮ้ย
เอามีรถเหรอ
ขอโทษครับมือใหม่
เร็วดิเร็ว
มือใหม่หัดขับครับ
ถอยดิถอย
เฮ้ยมันไม่ลงอ่ะ
เอาแล้ว เอาดับ
ดับว่ะพี่จิโร่
ไม่เอา
อะไรวะ โอ้โหเสียชื่อหมด
เขินอ่ะมันต้องเบิ้ลเหรอ เอา sorry sorry ค่ะ พี่จิโร่นี่แหละ
ดับสองรอบ
อ้าวพอ
พอพี่จิโร่เลย
ไม่เกี่ยวอะไรกับผม
เกี่ยวเมื่อก่อนถ้ารถดับหนูกรี๊ดตลอดเลยนะ
มาทำไมอ่ะ
กลัวมันแบบขับไม่ได้แล้วอะถ้ามันดับอ่ะ
อ๋อเหรอตอนไปคนเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะเอ้ย
จะกรี๊ดเลย
เอยเคยไปคนเดียวไหมไม่เคยนะคะเนี่ย
ไม่เคยพี่ไปกับผมตลอดเพราะว่าเขากลัว
อ๋อไปด้วยกันอ๋อ
สวัสดีทุกคน พี่แนทพอยัง
โอ้โหดูท่าดูท่า
ทรมานทรกรรม
อ่ะ พอยัง
ล็อกก่อนล็อกแล้ว
อยากปิดไลฟ์แล้วอ่ะทุกคน พอยังพอแล้วนะ
รถอย่างโหด ร้านกาแฟร้านนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะครับ
พี่แนทเอาอะไร
ช่วงนี้ติดใจใช้กล้องเล็กๆคล่องตัวดี แถม
มีมะพร้าวปั่น
กันสั่นดีด้วย
มีนมชมพูไหม
เออนมชมพู แล้วผมก็ได้นมชมพูของผมครับ ผมชอบจริงนะนมชมพูอ่ะ มาไทยเนี่ยสั่งไม่เก๊กฮวยก็นมชมพู ใช่ไหม
ขอดูนมชมพูพี่จิโร่หน่อยค่ะ
นี่ไงนมชมพู วันนี้ผมเอารถเอ่อพีรูดของผมเนี่ยมาขัดเคลือบสีนะครับที่อู่ สามพัน จี อยู่ถนนกาลปะพฤกษ์นะครับ ขับมาไกลเลย อ๋อเอาขัดไปซิกหนึ่งแล้วเหรอ
ขับไปซิ่งแล้วไหวเลย
เอาไวเนาะ เราแค่ไปดูดนมชมพูกลับมาขัดไปเสร็จไปซิกหนึ่งแล้วอะ ดูสิ ไม่รู้กล้องนี้จะเห็นชัดเปล่า ขัดแล้วกับยังไม่ได้ขัด รอบรอบที่แล้วถือว่าเด็ดมากนะ สามพัน จี คือแบบ สีเดิมสภาพตั้งแต่แบบ คือยี่สิบกว่าปีอะ
อันตรายขับไปอันตรายไปแบบว่าโอ้โหอันนี้ก็พองอันนี้ก็พอง
<laughs> แต่ออกมาฉ่ำมากเลยนะ ทั้งนั้นที่สีพองนะรอบที่แล้วอ่ะ อันนี้สีใหม่ สไตล์พี่แล้วเวลาพี่ทำคลิปพี่ชอบอยากจะรู้ประวัติของเจ้าของธุรกิจ ยิ่งเรายังอายุตอนนี้ถามอายุได้ไหมอายุเท่าไหร่กี่
สามหกพี่จะสามเจ็ด
กำลังจะสามสิบเจ็ดขวบแล้ว
ครับขวบ
<laughs> ก่อนหน้านี้ ตอนที่เรียนมหาลัยเรียนจบคณะอะไรมาครับ
อ่าเรียนการตลาดพี่ที่จริงผมเรียนหลายอย่างมากเลยเรียน มั่วซั่วไปหมดทำงานก็ทำงานมั่วซั่วหลายอย่างไปหมดเลยพี่ก็เรียนการตลาดมาแล้วก็เสร็จปุ๊บว่าก่อนก่อนที่ไปจบการตลาดก็คือไปเรียนพวก sound engineer แต่ก็ไม่จบเพราะว่าเราเราชอบพวกแบบดนตรีแล้วชอบพวกแบบเสียงแล้วก็เลยไปขอที่บ้านเรียนบอกเฮ้ยอยากเรียนอันเนี้ยไปเรียนกับเพื่อนพอเข้าไปปุ๊บด้วยความที่เราไม่ได้เก่งแบบว่าคณิตศาสตร์หรือเอกคำนวณเนาะลืมไปว่า
อืม ครับ
engineer ก็คือคำนวณนั่นแหละ
อ่า
เรียบร้อยเลยเรียนปีแรกปีสองไม่ไปเรียนแล้วดีกว่า
<laughs>
<laughs> ปวดหัว
แล้วยังไง แล้วยังไงครับพอจบจบออกมาแล้วงานแรกที่ทำนี่คืออะไรครับ
งานแรกที่ไปทำไปทำเป็นเชฟอยู่โรงแรมครับพี่
อ๋อเหรอ
ครับ ไปเป็นเชฟอยู่โรงแรมอ่าสุโขทัยครับ
อ๋อแสดงว่าชอบทำอาหารหรือเปล่า
ชอบไหมก็ก็ชอบเพราะว่าที่บ้านก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกทำอาหาร
ทำ
เกือบทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ
แม่ก็เลยให้ไปเรียนทำอาหาร
ครับ
จะได้แบบว่าป้าจะได้เอาไปเข้าไปทำที่โรงแรมอะไรเงี้ย
นั่นคืองานแรก
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วต่อไปอะครับ
ก็มาทำรถเลยผมอยากทำคาร์แคร์เปิดอยากขอขอเงินไปเปิดหน่อย
ขอเงินหมายถึงขอใครอ่ะ
<laughs> ขอพ่อ
ขอพ่อขอตรงๆเลย
เอาตรงๆเลยเขาทีนี้เขาก็ไม่ศรัทธาในผมเลยไงเขาก็บอกว่าลงทุนอะไรไปก็แบบไม่จริงจังนะแบบว่ามีแบบแต่ก่อนเล่นดนตรีก็แบบที่บ้านมีห้องซ้อมดนตรี
อ๋อ อ่า
อยากได้อะไรก็คือแบบซื้อหมดเลยแล้วก็ซื้อทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยฮะ
อ่าอ่าอ่า
ฮะแล้วก็เล่นเกมเล่นเกมก็เล่นไปสุดเลยไม่ทำอะไรเลยมาก็เล่นเกมแล้วก็มาแข่งรถแข่งรถเสร็จก็เนี่ยแหละก็เลยไปลงทำโรงแรมแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็กลับมาแบบว่าไม่อยากทำแล้ว
อ่า
อาหารอยากทำแบบว่าเกี่ยวกับรถที่เราชอบเนี่ยฮะ ก็เลยไปขอเขา
ก็ เท่าที่ฟังคือเหมือนทางบ้านมีฐานะระดับหนึ่งอยู่แล้ว
นิดนึง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
นิดหนึ่งนิดหนึ่งใช่ไหมฮะแต่ว่าตัวเราต่างหากที่หาตัวเองไม่เจอ
ใช่ใช่
ก็เลยไปนู่นไปนี่จนแบบผู้ปกครองรู้สึกเอือมระอาประมาณนั้นป่ะฮะว่าแบบเราทำอะไรก็ไม่สุดสักทีแล้วทำยังไง
ใช่ ฮะเขาบอกว่าถ้าถ้าอย่างเงี้ยถ้าจะขอเขาอันสุดท้ายแล้วเขาจะให้เขาบอกงั้นก็ไปเป็นลูกน้องให้ดูก่อนละกัน
อ๋อ
ไปไปแบบว่าจริงจังกับมันหรือเปล่าผมก็เลยไปเป็นลูกน้องเขาประมาณสามปีพี่
สามปีเลยนะถือว่านานนะ
สามปี <laughs> นะ
รู้รู้สึกไงตอนนั้นที่ไปเป็นลูกน้องร้านคาแคร์
ผมก็ happy enjoy ดีพี่ผมก็แบบมีรถซิ่งเข้ามาเราชอบรถซิ่งไงเราก็ได้
อ่า
ได้ขับรถซิ่งหลายคันเว้ยเอ้ยชอบได้ได้สัมผัสรถได้ดูรถได้ดูนี่เราก็ชอบละเออเอ้ยสนุกว่ะแล้วทีเนี้ยเฮียแกแบบว่าเหมือน ไม่อยากทำแล้วแล้วแล้วเขาก็เลยถามว่าเราอยากทำต่อไหมเขาก็ให้ให้เราเลยเขาก็ให้เราเขาเรามาทางร้านเลย
อ๋อ อ๋อจริงดิ
ใช่แล้ว
ให้ให้เลยเหรอ
ให้ไม่ได้คิดค่าเซ้งไม่ได้คิดอะไรเขาให้มาเลยเนื่องจากว่าเราอะทำให้เขาแบบว่าเต็มที่ทั้ง ถ่ายรูปโฆษณาอะไรก็คือเป็นแนวแนวนี้ตั้งแต่สมัยนู้นเลย
อ๋อ คือเรียกว่าแบบเหมือนซื้อใจ เท่าแก่เลยว่างั้น
ครับแล้วเขาก็มาล้างรถอยู่กับผมตลอด
ใจใจเลย อ๋อเหรอ
ฮะฮะฮะ
อุ้ยโหโชคดีมากเลยแต่แต่คือเกิดจากความที่เราตั้งใจจริงๆรอบรอบนี้คือแบบคุณพ่อบอกมาเลยว่าพิสูจน์ให้ดู
ใช่เราตั้งใจจริงๆอืม
ก็ไปพิสูจน์ให้ดูจริงๆ
ใช่
จนตอนนี้กลายเป็นเท่าแก่
<laughs> เรียกเท่าแก่พี่แก่เนี่ยแต่ก่อนนะไม่ได้ชื่อสามพันจีแต่ก่อนชื่อทีซันจีพี่ปลายจะอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวผมหยิบลงมาให้ดู
เองแล้ว อ่าอ่า
ไม่มีใครอ่านออกพี่แบบว่าเหมือนแบบว่าไม่ใช่ไม่มีใครอ่านออกเหมือนแบบคนไทยเขาจะไม่ ไม่กล้าออกเสียงมากกว่าว่ามันคือกลัวกลัวอ่านผิดด้วยแบบความที่เป็นคนไทยกลัวอ่านผิดแล้วก็ไม่ไม่มีใครเรียกชื่อร้านผมเลยนอกจากคนที่แบบเป็นเกมเมอร์เพื่อนผมที่เขาจะแบบเรียกแบบทีซันจีอย่างเงี้ยมันก็คือสามพันจีนั่นแหละครับแล้วก็มารู้จักกับเอเอก็ช่วยกันทำเพราะว่าก็จบการตลาดโดยมาโดยตรงเลยเขาก็จะมีแบบว่าเฮ้ย
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
ไปตั้งชื่อนี้สิดูแบบว่าการออกแบบโลโก้อะไรต่างๆก็คือเขาเขาบอกว่างั้นก็เปลี่ยนจากไอ้หน้ากากแก๊สของเธอเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนชื่อให้คนมันจำง่ายงั้นก็เอาเป็นสามพันจีละกัน
อืม
เรียกเรียกสามสามพันก็คือเบอร์คนจะชอบถามผมว่าไอ้สามพันจีเนี่ยมันมันแปลว่าอะไรย่อมาจากอะไรสามพันก็คือสิ่งที่ตอนสมัยก่อนยุคนู้นน่ะมันเป็นสิ่งที่เกือบดีที่สุดของ detailing ทั้งหมดเลยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นของรถก็เครื่องสามพัน สองเจ ก็บล็อกสามพันอะไรก็
อืมอ๋อ
สามพันหมดกระดาษทรายเบอร์ดีดีที่สุดก็เบอร์สามพันรอบรอบขัดที่ใช้ก็เบอร์สามพัน
อ่าอ่า
ผมก็ใช้สามพันมาแล้วก็ตัว G ก็คือตัวกองนะตัวตัว G ก็คือชื่อผม
กองกองนี่คือชื่อเล่นไหมครับ
ใช่ ไม่
เป็น
ชื่อแนท
ชื่อเล่นจริงๆชื่อแนท
ใช่ชื่อเล่นจริงๆชื่อแนท
แล้วกองมาจากไหนอะ
ชื่อ กองอะมาจากตอนเรียนมัธยมพี่เอ้ยเรียนเรียนตอนตอนอยู่โรงเรียนตั้งแต่เด็กเลยเพื่อนจะเรียกว่ากองมันจะมีไอไดโนเสาร์ตัวหนึ่งสีส้มอะพี่ที่เป็นไดโนเสาร์กองอะ
อ่าอ่า
ของญี่ปุ่นอะ
อ่า
ที่มันบ้าพลังชอบแบบว่า ใส่แหลกอะ <laughs> ก็เลยเรียกกอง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 มาตลอดเอ้ยงั้นก็เอาเอาตัวจีแล้วกันส่วนมากคนเรียกกองส่วนมากคนไม่เรียกแนทครับเรียกเรียกกองหมด
อ่า เอาเหรอแล้วแล้วพี่ต้องเรียกแนท
เรียกอะไรก็ได้พี่
เรียกอะไรก็ได้ฮะเออเรียกแนทก็ดีนะชื่อเท่เท่ดีออก
<laughs> ฮะ
<laughs> ก้องมันดูแปลกๆไงไม่รู้
ฮะ
เออ
แล้วก็ไอหัวกระต่ายหัวกระต่ายก็ปีเกิดผม
ปีกระต่าย
ใช่ปีกระต่ายแล้วเลยออกแบบรูปกระต่ายให้มันเป็นแบบเหมือนผนึก
อ๋อ
คริสตัลเพชร
อื
ก็เลยเป็น detailing ไงสามพันจี
ม นั่นก็เลยคือที่มาจนถึงปัจจุบัน
ใช่ครับปัจจุบัน
อุ๊ย คำว่าคู่ชีวิตเสริมกันให้แบบรุ่งเรืองนี้ก็มีมีผลเหมือนกันนะ เพราะว่าเอเขาทำคือเข้ามาแล้วเขาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ให้เราจนมันถึงทุกวันนี้ได้นี่ก็ถือว่าเขาเขามาตรงสายมาก
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ ฮะ
คบกันมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก็ ก็เจ็ดปีพี่
เจ็ดปี
ครับเจ็ดปีครับ
คือมารู้จักกันตอนที่ที่แนทเปิดเปิดดิร้านนี้แล้ว
ถ้าถ้าเอาตามตรงมันก็ตลกอะพี่ผมอะเขาอะเอา จะเล่าเหรอ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ฮาเลยนะ คือครับผมมาอยู่ร้านนู้นใช่ไหม
อ่า
ตอนนั้นอะเสร็จปุ๊บไอ้ร้านกาแฟข้างหน้าเขาปล่อยเซ้งแล้วทีเนี้ยเขามาเซ้งกาแฟร้านข้างหน้า
อ่า
มาเช่าผมก็แบบว่าเฮ้ยวันนี้มีคนมาเช่ากาแฟร้านใหม่ไว้มาดูหน่อยว่ะผมก็มีรุ่นพี่ชื่อพี่วัดคนหนึ่งทำคาร์บอนพอมาปุ๊บผมเดินไปเห็นเฮ้ยสวยว่ะผมก็เรียกพี่ว่าเฮ้ยพี่วัดไปซื้อกาแฟกันเว้ยแม่ค้าสวย นั่นแหละครับผมก็ <laughs> ไปจีบเขาไปจีบเขา
เที่ยวไรเที่ยวคือ
ซื้อน้ำอ่ะพี่ แก้วละสามสิบบาทผมซื้อแบบวันละสี่ห้าร้อยอ่ะ
วันละสี่ห้าร้อยเป็นไงตอนนั้นตอน
ดูดเป็นเบาหวานเลยอ่ะ
<laughs> แล้วตอนนั้นเขาปลื้มไหมหรือเขารำคาญหรือยังไง
เขารำคาญผมอยู่พี่
รำคาญด้วยเหรอ
เขาบอกว่าถ้าตามจริงอ่ะไม่เขาผมไม่ใช่สเปคเขา
อ๋อเหรอ
ฮะ
แล้วและอะไรที่ชนะใจเขาได้อันนี้เดี๋ยวพี่ต้องไปถามเขาแล้ว ไม่ได้เดี๋ยวเราอวย
นี่
มานี่เลย มานี่
เขาน่าจะชอบมุกตลกผมมั้งอ่ะ
อะไร
อะไรที่ทำให้
ไม่เอาได้ไหมอะ
ให้แนทเนี่ยชนะใจเอได้ครับ
ไม่เอาได้ไหมอะ
บอกมาเดี๋ยวนี้
ไม่เอาบอกว่าไม่ถ่าย
เพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับลูกตื้อหรือยังไงฮะ มานั่งนี่
ดูหน้าเขินเลยรู้
จ๋าจ๋าจ๋า
รู้รู้รู้เลยว่าถามอะไรมาเมื่อกี้
อ่าฮะว่ายังไงครับ
มีพริกติดฟันหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไอ้พี่จิโร่
เขาบอกแม่ค้าสวยมากต้องไปต้องไปซื้อกาแฟบ่อย
เพราะว่า เพราะว่าอะไรอ่ะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มากกว่า
ๆไม่ <laughs> ยังไงไม่รู้คืออะไร
ไม่รู้คือไม่รู้จะตอบว่ายังไงมันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้คำถามไม่รู้
ตอนเอาเอาเอางี้ว่าเอาเว็บแรกที่เห็นที่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เขามาจีบเนี่ยรู้สึกยังไง
มันไม่ได้มาจีบแบบมันไม่ได้มาจีบไงพี่
ไม่ได้จีบแบบปกติ
พี่พี่นายคือพี่นายไม่ได้จีบคือเราไม่ได้รู้สึกว่าเขามาจีบเพราะว่าถ้าผู้ชายเขามาจีบอะเราจะไม่ชอบโดนจีบ
อ่า
ใช่มาแบบเป็นเพื่อน
ออกมา feel เพื่อน
ใช่
อ่า แล้วยังไงครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ผีพระ
ผีผัก
<laughs>
ไม่รู้จะตอบว่ายังไงเลยก็คือแบบเป็นเพื่อนมากกว่าพอแบบว่าอยู่ด้วยกันสนิทกันแล้วก็แบบเออคนนี้เป็นคนดีเนาะแล้วเราแบบว่าหนูอะชอบแกล้ง
สงสารเขาไหมตอนแกล้งอ่ะ
ไม่สงสารสนุก
แสบมากเลยเนี่ย
ใช่แล้วมันแบบว่ามันจนถึงแบบว่า เราไม่รู้จะแกล้งเขาไปทำไมเพราะเขาเพราะเขาเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
เออไม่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 เขาเรียกว่าอะไรนะไม่โกรธไม่โกรธใคร ด่าก็ไม่รู้เรื่องหรือแบบพูด พูดให้โกรธก็ไม่โกรธอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออ
อ่าดูดูแบบอองอองกองกอง
ใช่ตามใจอะไรแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออก็อยู่กับเขาแล้วมันก็เหมือนแบบเราก็เป็นตัวเองเราก็ไม่ต้องปรับปรับอะไรมากแต่ว่าเราก็จะเป็นคน
อ่า
ข้อดีก็คือมันทำให้เราเป็นคนดีขึ้น
อ่ามีการเปลี่ยนแปลง่
เออ ใช ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนดีขึ้น
ละลายพฤติกรรมว่างั้นอ่า
ใช่
แล้วแล้วแล้วไงฮะจากคำว่าเพื่อนสู่คำว่าแฟนนี่มัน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 มีอะไรที่มันคลิก ตรงนั้นนะครับจุดเปลี่ยนเราเป็นคนขอเขาเป็นแฟนหรือเขาขอเราก่อนครับ
ไม่ได้ขอกันนะพี่ผี
ไม่มี
ไม่ได้
ผลักไงบอกแล้ว
ก็ได้กันเลย พี่
<laughs> โอ้ยนี่แกบอกเองนะ อ๋อเลยเถิด ผีผลักว่างั้นอ๋อโอเคโอเคผีผลักโอเค จับมือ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 
พอยัง ไม่ต้องจับเอง
นี่งานงาน
น่ารัก
มีคนมีลุก
เกลียดพี่จีโร่อ่ะ
เออ
น่ารัก
เขินแทน
นี่นี่เขาเขินจริงนะ
ไม่ได้เขินไม่ได้เขิน
น้ำตาคลอแล้วเนี่ย
ดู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 แท็กซี่ไทยโหลดแท็บเลย <laughs> ล้อซิ่งด้วย โอ้โห
ใช้ทางออกเข้าสู่ดอนเมือง
อันนี้คือมาทำอะไรครับเนี่ย
กำลังมาดูพื้นที่แล้วก็มาวางระบบค่ะ
อ๋อ ปกติรับทำแบบนี้บ่อยไหมครับ
รับค่ะรับดูแลวางระบบคาแคร์ก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยพี่ค่ะ
อ๋อถ้าถ้ามีคนสนใจอยากจะเปิดคาร์แคร์หรืออะไรเงี้ยครับวางระบบนี้ติดต่อยังไงครับ
ติดต่อที่ สามพัน จี ได้เลยค่ะ
เพจ
เพจเอ่อหรือเอ่อใช่เพจ สามพัน จี หรือจะ search Google สามพัน จี ติดต่อทางเว็บไซต์หรืออะไรก็ได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ
search สามพันจี ขึ้นหมดเลย
อ๋อโอเคครับ ระหว่างที่ น้องเอกับ อ่าน้องน้องแนทนะฮะ ดูดูงานอยู่เนาะ <laughs> ผมก็เดินหาของกินไปเรื่อยเจอร้านนี้มีนมชมพู <laughs> เมื่อเช้าก็นมชมพูไปแก้วหนึ่งแล้วนะขอบคุณครับ นี่ ร้านนี้ขายถูกด้วยเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทดูแก้วซะก่อนอืม เอาจริงๆยี่สิบห้าบาทอร่อยได้เหมือนกันเลยครับเหมือนเลย สุดยอดได้เยอะด้วย ร้านอยู่แถวไหนนะครับเนี่ย
อยู่เจ๊เล้งค่ะ
อยู่ห้างเจ๊เล้งนะครับ ตรงนี้เรียกเป็นห้างมั้งครับ
เป็นพลาซ่าค่ะ
พลาซ่าเจ๊เล้งพลาซ่า เดินเข้ามาตรงไหนสักที่หนึ่งอ่ะ มีชื่อร้านไหมครับเนี่ย
ไม่มีชื่อร้าน
ไม่มีชื่อร้านด้วยเอาเป็นว่า
ต้องเดินมาด้านหลัง เดี๋ยวเขาจะทำเป็นคาแคร์ค่ะ
อ๋อ คืออ้อมตึกพลาซ่ามา แล้วก็จะเจอคาร์แคร์แล้วก็วนมาเป็นรูปตัวยูก็จะเจอนะครับ ตรงนี้เหมือนเป็น one way ทางออกใช่ไหมครับ อ๋อ นี่ฮะ one way ทางออก รถกำลังออกเลยโชว์เลย นี่เป็นไง นั่นแหละ เดี๋ยวก็เจอเองนะครับ เดินเดินมา ถูกด้วยสำหรับคนที่ชอบเครื่องดื่ม ฟุ้งฟิ้ง ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง หายากนะ ราคานี้ในกรุงเทพถือว่ายากมากเลย ยากมากนะทำไมพี่ไม่ขึ้นราคาครับ
เออพอดีลูกค้าก็เป็นแม่ค้าเพื่อนแม่ค้า
อ๋อ
แล้วก็พนักงานออฟฟิศ
พนักงานออฟฟิศคือลูกค้าเก่าๆ เราก็เลยไม่อยากขึ้น
ใช่ค่ะ
ราคานี้มากี่ปีแล้วอะครับ
เขาเพิ่งเปิดสักปีหนึ่งอะค่ะ
อ๋อเพิ่งเปิดปีนึงก็ราคานี้เลย
ใช่
โอ้โห
ก็มาช่วยกันอุดหนุน
มาช่วยกันอุดหนุนใช่ไหมครับ
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าก็น้อยค่ะ
อ๋อ
มันเหมือนกับว่าพอหลังสงกรานต์ไปแล้วทุกคนก็เตรียมเตรียมจะเปิดเทอม
อ๋อ ก็จะลูกค้าน้อยลง
ใช่ค่ะ
สู้ๆนะครับพี่ครับ
โอเค
ครับผม
<laughs> สู้ทุกวัน
<laughs> ขอบคุณครับ
โอเคนะพี่หนุ่มพี่หนุ่มประสานต่อนะ เอาให้จบ อธิบายแม่หน่อย
คือที่นี่คือที่ไหนยังไงครับ
นี่เราอยู่กันที่
ร้านเจเลงครับ
อาณาจักรเจเล้งค่ะ
อาณาจักรเจเล้ง
<laughs> ถ้าพูดให้รู้จักนะ อ่า ก็มาดูตัวแก้ไขตัวพื้นที่การล้างรถค่ะ
ก็คือจัดอุปกรณ์ช่องทำให้การใช้งานได้โฟมากยิ่งขึ้นที่จริงตอนแรกอะเจเล้งทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละแล้วเขาก็รื้อรื้อรื้อออกใหม่
หรือออกใหม่
ทีนี้รื้อออกใหม่เสร็จปุ๊บเราก็มาปรับแผนต่างๆว่าจะใช้ยังไงบ้างแล้วก็อยากจะเพิ่มจุด wall charge รถไฟฟ้าด้วยครับ
อืมอ๋อ
เพราะของผมก็มีทีมช่างเหมือนกัน
โอเค
wall charge
แต่อันนี้คือเขาไม่ได้จะเปิดเป็นธุรกิจใช่ไหมครับ
ล้างตัวเองล้างรถตัวเอง
ล้างรถตัวเอง โอ้โห
สวยกว่าร้านล้างรถเราอีก
ตอนแรก ตอนแรกโทรมาผมก็ตกใจบอกว่าจะทำร้าน car care ล้างรถตัวเองผมก็บอกว่าหลอกผมมะเนี่ย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับครับ
เห็นพี่บอกว่าพี่มี Prelude Gen ห้าด้วย
ครับมีครับฮะ
พี่ไม่เอาออกมาวิ่งบ้างครับ ช่วงนี้กระแส Prelude กำลังมา
เนี่ยเห็นจีโร่ทำแล้วก็อยากจะทำตามเนี่ยครับเพราะว่ารถก็สภาพเดียวกันครับขึ้นลาทั้งคันเลยเหมือนกันครับ
โอ้โห งั้นต้องสามพัน
อาจจะลาเยอะกว่าหน่อยเห็ดนี่
จีแล้ว
ขึ้นลาเหมือนกัน
จะขึ้นอยู่แล้วครับ
ถึงขนาดเห็ดขึ้นเลยครับ
<laughs> จอดทิ้งไว้ครับ ครับฮะ
พี่ได้ตั้งแต่มาปีไหนครับ
ได้ปีอ่าเก้าเจ็ดเลยครับแล้วก็สั่งชุดแต่งลีเกอร์มาจากอเมริกาทั้งคันเลยไง
เก้าเจ็ดเลย โอ้
เออตอนนั้นหนัง Fast and Furious อะมันดังไงก็เลยใส่ไม้ฟ้าใส่อะไรแบบ
ออกภาคแรก อ่า
เต็มเลยครับ
คือเรียกได้ว่าเก้าเจ็ดนี่คือเพิ่งเพิ่งออกเลยนะ
แล้วก็จอด
Gen ห้า
อ่าใช่ใช่ออกก็ซื้อเลยค้รับตอนนู้นครับ
โอ ของผมได้มาตอนปีเก้าห้า
อ๋อครับฮะ <laughs> สภาพพอนะครับเดี๋ยวไว้เอามาให้ถ่าย
โอ้ยินดีครับว่าตอนนี้ Prelude Gen ห้าผมไม่เคยเห็นในไทยเลย
<laughs> ครับ อ่าน้อยครับฮะ
น้อยใช่ไหมครับ หลังจากที่เรา คุยกันเรื่องเอ่อ car care เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่นัทเขาจะพาเราไปดู garage ส่วนตัวอยู่บนตึกตึกของเจเล้ง
นี่ไงเจเล้ง
อ๋อนี่เหรอ นี่ไง
จีโร่
บุกตึกเจเล้งครับ มาดูที่จอดรถส่วนตัว อ๋อ มีเคแมนคันหนึ่ง
นี่คาเยนที่ซื้อมา
อันนี้ก็ Cayenne สายป๊อต และ item คือคันนี้ใช่ไหมครับ
คันนี้ลีมูซีนหนึ่งสี่ศูนย์ มีไม่กี่คันในประเทศไทย
เป็นเบนซ์ลิมูซีน ชื่อรุ่นอะไรนะครับหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ
ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์
ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ เป็นลิมูซีนแบบไม่ได้ยาวมากด้วยนะฮะ เนี่ย ที่นั่งตรงนี้คือเป็น
เป็นที่ยืด
มีมีบาร์มีอะไรแบบนี้ไหมครับ
มีบาร์แล้วก็ที่ยืดขา
อ๋อ
นี่ เอ็ม สามหก
หุย เอ็ม สาม หาดูยากในไทย
แล้วก็สามเจ็ดศูนย์ แซด
สามเจ็ดศูนย์ แซด แล้วพี่หลุดพี่อ่ะ
เอ่อไปจอดอีกที่นึงครับ
อ๋อ พี่หลุดไม่ได้อยู่ที่นี่
เดี๋ยวคราวหน้าไปแจมด้วย
อันนี้คือรถพี่หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รถส่วนตัวทั้งหมดเนี่ยนะครับ มีอยู่คันหนึ่งฮะ มีที่มาที่ไป เด็ดมาก ก็คือเจ้า Lexus คันนี้ฮะ พี่นัทบอกว่าไปซื้อของที่ King Power แล้วจับฉลากได้ เด็ดไหมอะ นี่คือรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ใช่
พี่เขาได้มานะ ได้มาด้วยด้วยโชคจริงๆนะ ไม่ได้มีแบบ <laughs> อะไรเลยนะ สาเหตุที่เจเล้งตัดสินใจจะสร้างคาร์แคร์เป็นของตัวเองก็เพราะไอ้คันนี้นะครับ
อืมเนี่ยแหละตัวปัญหาเนี่ย
ตัวปัญหาเลยใช่ไหมครับ
ชีวิตผมปัญหาคันนี้เลย
สูงจัด นี่สูงกี่เมตรนะครับ สามเมตรได้ไหมฮะ
สองเมตรแปด
สองเมตรแปดสิบเหรอ
ครับ
น่าจะเกินนะ ผม ผมก็เกือบสองเมตรแล้วนะ
เนี่ยเครื่องบินข้างใน
โหดมาก
เหมือน ข้างในเข้าไปปุ๊บไปนั่งนี่เหมือนเจ็ตส่วนตัวนะเนี่ยกระจกช่อง
ขึ้นขึ้นได้ไหมครับ ขึ้นได้ไหมครับ
ขึ้นได้เลยครับ
ขึ้นเลยครับ ไปวันไหลมา
ไปวันไหลมา ที่พัทยาเหรอฮะ
พัทยามา
อ๋อ ที่พัทยาเหรอครับ
ครับนาเอ่อบางแสนนาเกลือ
นั่งรถ ส่วนตัวเจ๊เล้งเลยนะครับ
นั่งนั่งได้เลยครับ
นั่งได้ด้วยเหรอครับ
นั่งนั่งเลยครับเชิญเลยครับ
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาด้วย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับขึ้นได้
ผมไม่ด้วยผมไม่เที่ยว
ไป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 
แอร์
ยาวไปยาวไปพี่
พี่จีโร่
<laughs>
เวลาดึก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 แล้วแบบมีไฟไฟแบบวับแวบวับแวบไหมครับ
แอร์เปิดตรงนี้
นี่เขามีไฟนี่เป็นเป็น
โอ้เปิดไฟให้ดูดิ
ตรงไหนอะ
เป็นเพชรเนี่ยพี่เหมือนโรลส์รอยเนี่ยข้างบนน่ะ
ใช่
โอ้ โห
นี่ มีดาวมีดาว มีดาวข้างบนด้วย
โอ
จีโร่มาทำงานด้วย
้
และซนมากด้วย
โอ้ดึกดึกคงจะเห็นดาวอะครับแอร์
สนมากด้วย
แล้วไม่มีไฟแบบเขียวๆแดงๆอะไรแบบหมุนๆเปลี่ยนสีได้ด้วยครับ
มีเปลี่ยนสีได้ ได้
พี่นั่นมันดิสโก้แล้วใบหมุน
ยืนนั่นตึ๊ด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 
นี่คันนี้ใหญ่อลังการ
แต่ช่องหน้าต่าง feel เหมือนเครื่องบินเลยอะ
เดิมเลยมันรถอะไรอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้เป็นม่านไฟฟ้า
เฮ้ย เป็นไง
มีบลายด้วย
การอลังการมากนี่คือรถเจ้าปัญหานะคะ
เวลาขับไปนี้แบบ
ที่ทำให้เราต้องมาอยู่
นุ่มไหมครับ
ข้างคารา
อืมผมใช่ใช่
นั่ง
ใช้ได้นะ
อยากรู้
โอเคเลย
มัน
เพราะมันใหญ่มากเลยอะผมเคยเห็นแล้วผมว่าถ้ารถคันนี้เข้ามาในคาร์แคร์ผมผมจะคิดเท่าไหร่อะ
คันนี้เหรอน่าจะ
ตีคิดไว้เลยครับตอนนี้เท่าไหร่ครับ
คิดไม่ออกเลยเหรอ มันใหญ่มากอะ
เคยเคยเคยนั่งมาก่อนไหมครับ
ไอ้นี่ คนขับล้างทีนี่
ไม่เคยพี่
คือเอาจริงๆเนี่ยผมยืนยืนยังแบบ
หัวไม่ชน
หัวยังไม่ชนเลยอ่ะดูดิ เนี่ยดูดิ กำลังล่อขายน้ำอยู่ครับสามแก้วสุดท้ายต้องกลับบ้านแล้ว เฮียพี่
น่าสนใจเยอะ
ช่วยซื้อน้ำผมหน่อยครับเหลือสามแก้วสุดท้ายเนี่ยครับ ต้องเอา
เนี่ย
มาเลยนะ
กลับบ้าน
เขาบอกว่าเวลาทำงานอ่ะอย่าอย่าอยู่กับใครเพราะว่าเวลาพอเราอยู่กับใครปุ๊บเราก็จะไม่มีความน่าเชื่อถือเหลือแล้ว
อ๋อหมายถึงพี่ใช่ไหม ขอโทษนะที่พี่มาด้วย
ดิ่งขับร้านกันครับไปแล้วครับ
ขอบคุณค่ะพี่นัทขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับพี่ไม่อุดหนุนน้ำเขาหน่อยเหรอ
อ๋อผมเป็นคนขายนะ
ใช่ สวัสดีครับ ขายขายไม่ได้
เก๊กฮวยครับเก๊กฮวยเก๊กฮวย
อ๋อ พี่ดูดเองมา หลังจากที่เราตลอนกันทั้งวันนะฮะในที่สุดรถผมก็ขัดสีเรียบร้อยแล้ว เย่ เงาแวบเลยบอกตามตรงตอนนี้เหมือน All New Period
พี่จีโร่ขับออกเลยพี่
ขับออกเลยนะ
ใช่ผมถ่ายวีดีโอตอนนี้ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และก็กดกระดิ่งกลิ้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 งช่องพี่จีโร่ชานช่องนี้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ